เอาวะ
พาอีแม่มาเยี่ยมพี่น้อง ขี่รถ แต่ว่ารถแฟนข่อยเป็นรถไทย แล้ว เขาเจ้าบ่ให้เข้าว่ารถป้ายไทยบ่ให้เข้าในบริเวณโรงหมอเลยโรงหมอร้อยร้อยสาม
โอ้ร้อยสาม
โรงหมอร้อยสามอยากถามทุกคนว่ามันมีกฎระเบียบนี้แท้วะบ่ให้รถไทยเข้าในบริเวณ โรงหมอเลยเนาะ
ครับสวัสดีครับผมพี่น้องนะครับผม ก็พอดีว่านะครับ ตามที่พี่น้องและคนก็เห็นแล้วล่ะ เพราะว่ามันก็มีการทำข่าวนี้คลิปนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว นะครับแต่ผมก็ เพิ่งจะมีเวลาว่างนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ว่างดีจะต้องมี ธุระอย่างอื่นทำอีกนะครับ ในประเด็นนี้นะครับว่าที่ว่าโรงพยาบาลค่ายทหาร นะครับ อันนี้ผมก็ ไม่อยากจะไป ไปว่าเขานะครับ ก็เพราะว่าสถานที่แห่งนั้น มันเป็นสถานที่ราชการ นะครับโรงพยาบาลค่ายนะครับมันเป็นสถานที่ ราชการนะครับ มันก็จะ มีกฎระเบียบนะครับเข้มงวด กว่าโรงพยาบาล ปกติ นะครับกว่าโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนทั่วไป นะครับ แต่ว่าการที่เขาไม่ให้เข้านะครับ อันนี้ นะครับผมก็ ไม่ได้ติดใจ นะครับ เขาต้องมีนะครับปกติตามค่ายนะครับเขา นะครับถ้าใครที่เคยเคยเข้าไปในค่ายทหารนะครับ ก็ ถ้าเป็นทหารนะครับ เขาจะมีบัตร นะครับมันจะมีบัตรติด ที่หน้ากระจกนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับถ้าเกิดพี่น้องสังเกต นะครับเวลาที่ ไปเจอนะครับนอกจากพวก ป้ายทะเบียนนะครับ นอกจากพวกที่ ป้ายวงกลมใช่ไหมครับ มันจะมีพวก สีเขียวสีแดงอะไรพวกนี้นะครับ นะครับสีเขียวสีแดงสีเหลืองอะไรพวกนี้นะครับ ก็ นั่นคือนะว่าถ้าป้ายสี สีเขียวสีแดง นะครับจะเป็นป้ายของ คนในค่ายนะครับ ที่สามารถเข้าออกได้ ง่าย นะครับ ส่วนบัตรสีเหลืองนะครับ ก็คือเป็นบุคคลภายนอก คือ ไม่ใช่คนในค่าย นะครับแต่อาจจะ มีความจำเป็นที่จะต้อง ใช้เส้นทางผ่านในค่ายนะครับ เขาก็จะมาขอขอทำบัตรนะครับซึ่งจะเป็นบัตรเหลือง นะครับ ถ้าใครเคย รู้ ถ้าใครเคยเห็นหรือว่าถ้าใครอยู่ใกล้ค่ายอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะ เข้าใจ นะครับ <coughs> ส่วนทีนี้ว่า <coughs> คนภายนอกเลยนะครับ ส่วน คนภายนอก นะครับถ้าเกิดจะเข้าไปนะครับ จะต้องมีการแลกบัตร นะครับ ถ้าคนที่เคยเข้าจะรู้นะครับ บางที นะครับไปเยี่ยมทหารใหม่เยี่ยมญาติเยี่ยมอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเกิดไม่มี สติกเกอร์ติดหน้ารถนะครับ มีแต่ป้ายวงกลม นะครับ คือไม่มี ที่มันเกี่ยวข้องกับทหาร <coughs> ก็คือบุคคลภายนอกนะครับ การที่จะเข้าไปได้นะครับจะต้อง นำบัตร นะครับ บัตรประจำตัวประชาชน หรืออาจจะใบขับขี่อะไรอย่างนี้นะครับ คือ เข้าไปแลก นะครับอยู่ตามทางเข้าอ่ะเขาจะมีบัตร นะครับ เขาจะมีบัตรของของค่าย นะครับก็คือใครที่จะเข้าไปนี่ ไปหาใครอะไรต่างๆจะต้องเอาบัตร บัตรประชาชนเนี่ยเอา เอาไปแลกแลกกับบัตรทหาร นะครับ บัตรแลกบัตรในค่ายพอ แลกเสร็จปุ๊บนะครับถึงจะให้เข้าไป แล้วพอเวลาที่ออกมาก็ต้องเอาบัตร นะครับ บัตรค่ายนั้นเอาแลก บัตรประชาชนคืนแล้วกลับ นี่ครับว่าประเทศไทยหลักๆมันก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ คนที่เคยเข้าไปเยี่ยมเออทหารมงทหารใหม่อะไรต่างๆที่ที่มีธุระปะปัง ก็จะเคยเจอนะครับ ประเทศไทยมันเป็นแบบนี้ครับ ส่วนประเทศลาวนะครับว่า นะครับ ที่เขาไม่ให้เข้าเลยเนี่ย การที่ไม่เขา เขาไม่เข้า ผมไม่แปลกใจ นะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้อีกว่า แล้ว คนลาวนะครับ รถทะเบียนลาวนะครับ อ่าเขา เขาเขาต้องแลกบัตรอะไรไหมหรือหรือว่าอะไรยังไงนะครับ แต่ นะครับในประเด็นนี้นะครับ รถไทยจริงนะครับแต่คนขับเป็นคนลาวถูกไหม คนขับเป็นคนลาว เขามีเอกสารของเขาถูกไหมครับ เขามีเอกสารอยู่แล้วว่าการแสดงตัวตนว่าเขาเป็นคนลาวจริงถูกไหม ทีนี้ ยามหรือ รปภหรืออะไรที่อยู่หน้าประตูถูกไหมครับหน้าประตูโรงพยาบาล มันต้องมีการสอบถามใช่ไหมครับว่า มาหาใครทำอะไรยังไงถูกไหมครับ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าสงสัยเพราะไม่ใช่รถประเทศลาวถูกไหมครับ คุณก็สามารถที่จะตรวจตรวจได้ถูกไหมครับตรวจสอบได้ นะครับว่าเพราะว่ารถนี้มันไม่ใช่รถอยู่ในประเทศลาว คุณก็สามารถตรวจได้ใช่ไหมตรวจหาสิ่งผิดกฎหมายไหมสิ่งต่างๆถูกไหมครับ พอตรวจเสร็จแล้วถูกไหมอ่า เขา เขาเขามาเยี่ยมคนป่วยมาเยี่ยมญาติถูกไหมครับ รถก็ปลอดภัยไม่มีอะไรถูกไหม มันก็น่าจะมีการแลกบงแลกบัตรถูกไหมครับแล้วให้ให้เข้าไป นะครับจุดนี้นะครับ มันมันจะเป็นจุดสำคัญว่า ทำไมเขาถึงไม่ให้เข้าเลย นี่ครับจุดนี้ นะครับ ซึ่งคนคนที่เข้าไป ไม่ใช่คนไทย นะครับ ถึงถึงจะเป็นรถไทยแต่ไม่ใช่คนไทยถูกไหมครับ สมมติใช่ไหมว่าถ้าเกิดเขาตั้งใช่ไหมครับว่า ในเมื่อไม่ใช่รถประเทศลาวถูกไหม ก็แสดงว่ามีความผิดปกติถูกไหม แต่ถ้าเกิดจะว่าไปนะครับว่าถ้าคนที่จะไปก่อเหตุนะ หรือจะไปไม่ดีไม่ร้ายเนี่ย เขาไม่เอารถต่างประเทศเข้าไปหรอกครับถูกไหมล่ะ สมมตินะถ้าเกิดจะมีการ ก่อเหตุถูกไหมครับ เขาก็ต้องเอารถในพื้นที่ถูกไหมเพื่อลด ความผิดปกติถูกไหมครับลดการ เสี่ยง ที่จะถูกตรวจสอบถูกไหมเขาก็ต้องใช้รถในพื้นที่ถูกไหม มันไม่มีใครหรอกที่จะเอารถต่างประเทศไปเข้าไปก่อเหตุอยู่ในประเทศอื่นถูกไหมครับ เนี่ยมันก็เป็นจุดเพ่งเล็งได้อยู่แล้วนะครับ แต่ที่นี้ว่าที่เขาไม่เข้าเนี่ยนะครับ มันคงจะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องการก่อเหตุนะ นะครับ หนึ่งละ ถ้าว่าเป็นกฎ นะครับ เขาใช้กับทุกคนไหม ถึงคนลาวนะครับคนลาวทุกคนใช้รถลาวนะแต่ถ้าไม่มี บัตรผ่านเนี่ยนะครับ เขาเข้มงวดทุกคนไหม นะครับ หรือเข้มงวดเฉพาะรถป้ายประเทศไทย นะครับ การที่เขาไม่ให้เข้าเลยเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่ไม่ไม่ถูกต้องโรงพยาบาลนี้นะครับที่ไม่ให้ เขาเข้าเลย นะครับ อันนี้คือความที่ผิดปกติที่ไม่ถูกต้องการที่ไม่เข้าได้แต่มันต้องมี นะครับ ข้อยกเว้นถูกไหมว่าหรือมีเงื่อนไขว่า ทำยังไงคุณถึงจะเข้าได้ถูกไหมครับ จุดนี้นี่ มันต้องใช้บงใช้บัตรแลกถูกไหมล่ะ เอาบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยเอาไปวางไว้ถูกไหมครับแล้วก็แลกบัตรเนี่ยคุณก็ต้องเข้าได้เพราะว่าอะไรคุณเข้าไปเยี่ยมเยียนถูกไหมสมมติใช่ไหมครับว่าเข้าไปหาญาติเนี่ย ญาติคุณชื่ออะไร ถูกไหมครับถ้าเกิดเข้าไปหาผู้ป่วยถูกไหมครับผู้ป่วยชื่ออะไรถูกไหมอ่า ผู้ป่วยชื่ออะไรป่วยอยู่ตึกไหนยังไงถูกไหมครับนี่ไงก็แจ้งเข้าไปถูกไหมแล้วเวรยามที่อยู่หน้าประตูก็ทำการติดต่อเข้าไปข้างในถูกไหมครับทำการติดต่อเข้าไป ก็ได้เช็คก่อนว่าโอเคมีตัวตนจริงคนที่เขากล่าวถึงถูกไหมครับ คนที่เขากล่าวถึงมีจริงมีตัวตนจริง เขามาเยี่ยมจริงแล้วคนก็เป็นคนลาวถูกไหมฮะคนที่เข้าไปก็เป็นคนลาวคนที่จะถูกเยี่ยมก็เป็นคนลาวถูกไหม นี่คือ การแสดงความบริสุทธิ์ใจถูกไหม มันต้องมีเงื่อนไขหรือมีข้อยกเว้นสามารถที่จะให้เขาเข้าไปได้แต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้เขาไม่ให้เขาเข้าไปเลยไม่ให้เขาเอารถเข้าไปเนี่ยผมบอกว่ามันมันไม่ถูกต้อง มันจะเป็น มันมันจะเป็นว่า เขาเลือกเลือกปฏิบัติไหม ถูกไหมครับเขากีดกัน ไทยถูกไหม อันนี้ผมก็ไม่อยากจะไป ว่าไปพูดให้มันเกิดความดราม่านะครับ นะครับ ในเมื่อเขียนป้ายทะเบียนไทย ก็เลยบอกไม่ให้เข้าเลยไหม นะครับโอเคครับผมพี่น้องก็คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ
เอาวะ
พาอีแม่มาเยี่ยมพี่น้อง ขี่รถแต่ว่ารถแฟนข่อยเป็นรถไทย แล้ว เขาเจ้าบ่ให้เข้าว่ารถป้ายไทยบ่ให้เข้าในบริเวณโรงหมอเลยโรงหมอร้อย
หมอร้อย
ร้อยสาม
โอ้ร้อยสาม
โรงหมอร้อยสามอยากถามทุกคนว่ามันมีกฎระเบียบนี้แท้วะบ่ให้รถไทยเข้าในบริเวณ โรงหมอเลยเนาะ เพราะว่าข่อยก็สิมาเยี่ยมพี่น้องหั้นนะแล้วเขาเจ้าบ่ให้เอาเข้าเลย
ไปเฮ็ดถามอะไร
ข่อยอยากถามผู้ฮู้ว่า เป็นหยังเขาเจ้าคือห้ามให้เอารถไทยเข้าแต่ว่ารถลาวเข้าได้ คันอยากอันคันอยากเข้าไปให้ย่างเข้าไปเอาให้จอดไว้นอกว่าซั่นเดะบ่ให้ยอมให้เข้าเด็ดขาด
เป็นหยังป้ายรถต่างประเทศจึงเข้าบ่ได้ในความคิดของลาวเนาะคือเป็นต้นเป็นป้ายของป้ายรถไทยเนาะ บ่โดยข้าพเจ้าส่วนความคิดของข้าพเจ้าเนาะจะตอบให้เลยว่า บ่ว่าจะเป็นประเทศใดก็เข้าบ่ได้นอกจากจะได้รับอนุญาตก่อนจึงสิได้เข้าซึ่งเห็นว่าเนาะเจ้ามีเจตนาแค่ว่าอยากไปเยี่ยมอ่าพี่น้องคนเจ็บของเจ้าเนาะเจ้าจอดมันจะมีช่องบริการจอดฝากรถอยู่นอกเนาะเจ้าขี่ข้ามโครงการข้ามมันเข้าไปแล้วเจ้าก็ยังเข้ามาก็ได้เนาะ และในทัศนคติของเราคิดว่าเอ่อ ป้ายจีนเนี่ยล่ะเนาะเราก็มาเบิ่งคอมเมนต์แต่ละคนว่าอันเขาก็บ่เบิ่งเนาะอันนี้บ่ค่อยอยากเว้าให้เรา เราถ้าเจตนาเราหั่นน่ะอยากสิอั่น ถามเพื่อเป็นความรู้เนาะหลายคนเขาก็ตอบให้คอมเมนต์ให้อยู่หั่นละแต่ในคอมเมนต์บางอันเนาะเราก็มั่นใจว่าโอ้ยแนวใดเพิ่นก็คือถูกอยู่แล้วนะแนวนั้นแนวนี้เนาะแอนตี้นั่นนี่แต่ค่อยค่อยก็เข้าใจแหละในรูปการเจ้าอาจจะคิดว่าเออในของคนไทยเป็นอย่างบ่ได้แต่ว่าคนจีนคือได้ในกรณีที่ว่าค่อยไปอ่านคอมเมนต์ของเจ้าเนาะเจ้าก็อยากแซะนี่นั่นแหละค่อยก็เข้าใจเนาะว่าเออเป็นอย่างละป้ายรถจีนคือให้เข้าในกรณีที่เจ้าว่ารถจีนคือให้เข้าเนาะมันบ่หมายความว่าเขาจะเที่ยวเข้าเที่ยวออกได้ง่ายหนึ่งข้อยจะอธิบายให้เจ้าฟังเด้อหนึ่งแม่นโรงหมอนั่นเนาะมีการก่อสร้างโดยโดยมีการร่วมมือระหว่างจีนเวียดลาวเนาะ ดังนั้นแหละเขาที่เข้าที่ออกกับบ่แม่นเขาจะเข้าง่ายบ่แม่นรถจีนทั่วไปจะเข้าง่ายเนาะโดยต้องได้รับอนุญาตก่อนหรืออาจจะเป็นรถของผู้เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญก็คืออาจจะเป็นด็อกเตอร์บ่หรืออาจจะเป็นอ่า อ่าผู้ที่ว่า ให้ความรู้ทางด้านการแพทย์เนาะ เนาะเอารถท่านเข้ามาและบ่แม่นว่าจะเข้าง่ายๆรถดังกล่าวนั้นต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่เนาะจะมีคำสั่งที่เพิ่นสั่งมาว่ารถอันนี้อนุญาตเขาได้บ่อย่างเขาได้บ่บางรถที่เป็นรถจีนหรือว่ารถอย่างเขาอาจจะมีบาร์โค้ดเขาอาจจะมีหมายเลข number ของเขาเจ้าเนาะหรือว่าป้ายรถของเขาอยู่ในบนคนยามหั่น และถ้าในกรณีฉุกเฉินเนาะบ่ว่าจะเป็นป้ายอ่าจีนป้ายเวียดหรือว่าป้ายไทยหรือว่าป้ายประเทศใดก็อย่าเนาะป้ายกัมพูเชียก็อย่าเนาะในกรณีฉุกเฉินว่ามีคนเจ็บป่วยหรือว่าคนที่ประสบอุบัติเหตุใกล้ที่ว่าต้องการความช่วยเหลือในฉุกเฉินเจ้าขี่เข้าไปเขาก็บ่ห้ามเจ้าว่าเพราะว่าเจ้า ดีบ่ดีเนาะถ้าเจ้ามีเจ้าเจ้าหน้าที่จราจรนะเขาเอารถนำมานะเขาก็ให้เขาเลยเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่ามันเหตุการณ์ฉุกเฉินอันนี้มันเว้าถึงการช่วยชีวิตของมนุษย์เนาะเอิ้นว่าอ่ามนุษยธรรมซะก่อนเนาะเจ้าขี่เข้าไปเขาก็ให้เข้าอยู่แล้วเอาคนเจ็บลงหลังจากนั้นเจ้าอยากจอดรถอยู่ในหันเนาะเจ้าหน้าที่เขาก็จะกวดเช็คเบิ่งรถว่ามันมีหยังอีกบ่สิ่งแปลกปลอมนั้นคันว่าบ่มีหยังเขาก็ให้จอดอยู่หันให้ก็ได้บ่เป็นปัญหาเนาะแถมมีคนยามให้พร้อมและในกรณีว่ามันบ่ได้เนาะเขาก็ให้เจ้าเอาคนเจ็บลงแล้วเจ้าก็เอารถออกมานอก อันนี้ข่อยก็บ่ฮู้ว่าคำตอบข่อยมันจะถูกใจเจ้าหรือบ่เนาะก็คือข่อยอ่านนำคอมเมนต์หลายๆคนแล้วมันก็ยังบ่ได้ถูกใจเจ้านะถึงมันจะถูกต้องแต่มันก็บ่ถูกใจฉะนั้นแหละก็ฝากหลายๆคนลองตอบช่วยข้าพเจ้าอีกแน่เบิ่งเพื่อให้เราเข้าใจเนาะแล้วก็ให้หลายๆคนเข้าใจอ่ะ